สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม Social ก็ได้ค่ะค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มหัวใจค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ นำมาใส่แถบเลย แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อยไลค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดส่งเลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายเลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยค่ะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะเมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ แล้วก็ อ่าเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ หนึ่งพัน ค่ะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้นะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์เนาะ ตอนนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยอดไลค์ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวขอขอซูมก่อนนะคะ นี่นะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็ดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะ เพียงไม่กี่นาทีเองนะคะ จากศูนย์ไลค์เนาะก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย ไลค์กันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้กันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ